สนอง วรรณษาด่วนห้ามไปหาเมีย เถ้าแก่บ่ให้ไปหาเมียบ่ให้ไปรับอาราไบอาราเบยแล้วว่าซั่น นะครับผม เมื่อวันจันทร์นี่แหละเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เถ้าแก่เรียกประชุมนะครับผม เรียกคนไทยมาประชุมกัน คนไทย2คนกับคนเกาหลีคนหนึ่งหัวหน้างานนะครับเนาะ ด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนี้นะคนติดโควิดเยอะ ในเกาหลีก็ติดโควิดกันมื้อหนึงก็แสนกว่านะครับ150,000เนาะ เมื่อวานนี่150,000 150,000คนเนาะติดโควิดโอมิครอนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนอง วรรณษากามีเรื่องมาฝากพี่ฝากน้องเล็กๆน้อยๆนะครับผมเกี่ยวกับ สถานการณ์ในประเทศเกาหลีใต้ตอนนี้นะครับเด้อ ผมมานั่งเว้าอยู่ ใต้มอง ปัดประตูน้ำ เบื้องน้ำแข็งนี่ขาวๆน้ำแข็ง น้ำมันไหลลอดน้ำแข็งนะครับลีๆๆลงมานี่มันนั่งเอาบรรยากาศผมก็นั่งอยู่ทั้งน้ำแข็งนะครับเด้อ วันจันทร์โอ้หมาผู้ใดวันนี้3ตัวมาแต่ไสละสู หมาผู้ใดเนาะบัดนี้ กัดบ่ล่ะ อันวันจันทร์เฒ่าแก่มา เรียกประชุมคนงาน3คนนำกัน คนไทย3คนกับคนเกาหลีคนหนึ่งบอกว่า ตอนนี้นะโอมิครอนมันหลาย ไปใส่มาใส่ก็ให้ระมัดระวัง บ่ให้ไปอาราบ้าแล้วบ่ให้ไปเฮ็ดงานอาราบ้าบ่ให้ไปหาถ่ายรูป นะ เพราะว่าเพิ่นกับเบิ่งผมอยู่เฒ่าแก่กับเบิ่งผมอยู่เขาก็รู้ว่าผมทำ YouTube นะครับ ก็ความเป็นจริงกับผมก็บ่ค่อยได้ลงหรอกที่ว่าอยู่นำกันหลายๆคนก็บ่ค่อยมีนะ แทบจะบ่มีเลยที่ผมถ่ายที่คนอยู่เป็นกลุ่มเป็นหยังเพิ่นน่าจะเห็นคลิปที่แล้วที่ผมไปถ่ายป่าสวนแตงคลิปมื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยมาบอกผมว่า บ่ให้ไปแล้วเด้อว่าซั่น ก็จักสิเฮ็ดจังได นะครับพี่น้องกันบ่ให้ไปหาเมียก็ตายเท่าแล้วบักเพิง ขาดเทื่อขาดใจเท่าแล้วเนาะ บ่ให้ไปหาเมียก็แล้วเท่าแล้ว เกาหลีติดโควิดมื้อละแสนกว่า มื้อละ150,000พี่น้องมื้อวานนี่150,000คน นะครับถือว่า เป็นอีหยังที่บ่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศนี้ เขาแก่เขาก็เลยกังวลล่ะนะว่าย่านลูกน้องไปติดเชื้อติดหยังต่างๆเขาก็ห้ามเป็นเรื่องธรรมดาของเขาล่ะอันนี้บ่ได้ว่าเขา แต่ว่าจังไหนผมก็คือสิไปหาเมีย <laughs> ไปหาเมียคือเก่าแล้วนะครับพี่น้องเว้ยบ่ไปหาเมียก็เรียบร้อยเลยมาหากันฮอดประเทศนอกแล้วก็ ไปผมก็ไปหาแต่เมียผมล่ะผมก็ป้องกันเจ้าของอยู่นะครับผม นะก็ป้องกันเจ้าของอยู่ก็บ่ได้ว่าสิประมาทเลื่อนเลื่อยหยังบ่ได้ไปแวะหน้าแวะหลังนะครับผม ขาดเทื่อขาดใจเท่านั้นแล้วเว้ย เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง คิดเทนานวลนางสุดอ่างว่างหัวใจอาวรณ์พูดแล้วบ่ธรรมดานะครับผมเอา มาที่นี่ก็ได้เสียวข่าว โควิดติดคนละพัน 15,000 150,000 150,000มาฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยนี่แหละสิ่งที่เฒ่าแก่เขากังวลก็เพราะว่าตอนนี้มีคนติดโอมิครอนเยอะมากนะครับในเกาหลีใต้ เอา หัวข้อข่าวเขาวางสิ ยอดโควิดเกาหลีใต้ใน1วันทะลุ 150,000 รายเป็นครั้งแรก นะครับผม วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2022 ตามรายงานของสำนักงานข่าวยอนฮับนิว ที่เผยแพร่ข้อมูลที่รวบรวมโดยรัฐบาลท้องถิ่นและหน่วยงานสาธารณสุขทั่วประเทศณเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 22 กุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้ นะครับผม 2022 ยอดผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ 158,005 ราย เรียกได้ว่าเป็นจำนวนผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันสูงสุดต่อวันหากเทียบกับวันที่ 18 กุมภาพันธ์เมื่อเวลา 0 นาฬิกาที่มียอดสูง ที่ 109,715 รายต่อวัน นะครับผม และหากเทียบกับช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 18 กุมภาพันธ์จะพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยยืนยันรายใหม่อยู่ที่ 113,323 รายแต่ภายในช่วงเวลา 3 ชั่วโมงให้หลัง 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของวันที่ 2 ปี 2022 กลับพบยอด เพิ่ม ขึ้นสูงถึง 44,682 รายซึ่งยังไม่ถึงเวลาเที่ยงคืน หากว่า คาดว่าหากมีการนับ เรียบร้อยในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 23 คาดว่าจะมีจำนวนมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ โอ้ติดหลายแห่งพี่น้อง เนื่องจากช่วงสุดสัปดาห์ ปริมาณการเข้ารับการตรวจโควิดลดลงทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อไม่มากในช่วงเสาร์อาทิตย์ แต่วันจันทร์การเข้าตรวจเพิ่มขึ้นส่งผลให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นมากกว่าช่วงสุดสัปดาห์นะครับ นับตั้งแต่มีการแพร่กระจายของไวรัสโควิดกลายพันธุ์โอมิครอน จำนวนผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทุกสัปดาห์ซึ่งมีการเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าทวีคูณ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขคาดว่าภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้จำนวนผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันในเกาหลีจะสูงถึง 130,000 ถึง 170,000 ราย นะครับนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้นายจ้างของผมต้อง มาเตือนลูกน้องมาห้ามลูกน้องบ่ให้ไปไสมาไสเนาะครับเนาะ ก็เข้าใจเขาอยู่ดอกด้วยความปลอดภัยของแรงงานเอง เขาก็เกรงว่าจะลูกน้องก็จะไปติดเชื้อติดหยังมามันจะลำบากนะครับมันจะลำบากมันก็จะมากักตัวหรือว่าอาจจะได้ปิดโรงงานกิจการของเขาก็อาจจะชะงักไป ซึ่งก็เห็นหลายหลายโรงงานเห็นหลายคนพี่น้องคนไทยก็ติดไปแต่ว่ามันก็รักษาหายครับพี่น้องรักษาหายกินยากินหยังก็เศร้า มันก็บ่ได้มีปัญหาอีหยังดอกแต่ว่า เขาก็คิดว่ามันจะมีปัญหาเขาก็เลยต้องมาห้ามไว้นะครับเด้อผมก็เลยมาฝากพี่ฝากน้องกับข่าวข้าวมื้อนี้ ติดมือละหลายอีหลีครับพี่น้องซึ่งบางคนก็บอกว่า มันเป็นโรคที่บ่ร้ายแรงดอกรักษาก็หายเปลี่ยนแล้วมันก็หายบ่ต้องกังวล จักน้อยเขาก็เปิดประเทศแล้วจังซี่ประมาณนี้เขาก็ว่าเนาะครับเนาะ อันเรื่องเปิดประเทศนี่ก็ถามผมมาคู่มือละ แต่ผมก็อยากบอกกับพี่น้องจังซี่นะครับว่า เขาสิเปิดหรือว่าเปิดนั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับทางการของเกาหลีเองบ่แม่นว่าสิพากันเว้าเดาคาดเดากันเอา หลายคนก็ส่งข้อมูลประเทศนั่นประเทศนี้มาให้เบิ่งว่า ประเทศนี้เขาก็คาดว่าจะเปิดประเทศให้ท่องเที่ยวแล้ว ประเทศนี้เขาก็เริ่มจะเปิดประเทศนี้เขาก็เริ่มจะเปิดอีกจักหน่อยเกาหลีเขาก็คงจะเปิด ก็คือคาดเดาครับผมการคาดเดาในเกาหลีเองบ่แม่นว่าเขาบ่กังวลนะ เบิ่งขนาดเฒ่าแก่ผมนี่เว้าคักอีหลีมื้อนั้น ปกติแกสิบ่มาเว้าตั้งแต่มีโควิดมาแกเพิ่งเว้าแค่2ครั้งใน3ปี มื้อวันจันทร์นี่ถือว่าแก เว้าคักอยู่ แต่ผมก็คงจะ ก็สิไปหาคือเก่าหั่นล่ะเมียก็ได้จักสิเฮ็ดจังไดเนาะ บ่ไปหาเมียจักสิไปจังไดนะครับพี่น้อง ไปผมก็ปลอดภัยอยู่ผมก็มีรถของผมไปตั้งหากผมก็บ่ได้ไปแวะหน้าแวะหลังนะครับพี่น้องก็ฝากถึงพี่น้องคนไทยเฮานะครับผม นะมันโรคภัยมันหลายผู้ใดไปแห่นมานี่ก็ให้รู้จักป้องกันเจ้าของแม็กอนามัยก็ให้ติดตัวไว้ตลอดผมก็ติดตัวไว้ตลอดแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เว้าบ่ได้มื้อนี้บ่ได้ใส่นะครับเนาะเพราะมีคนบ่นว่าอยู่ผู้เดียวสิใส่เฮ็ดหยังประมาณนี้ นะครับสำหรับปัญหาของผมที่จะเกิดขึ้นในมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ว่าผมสิตัดสินใจแบบใด ถ้าผมไปหาเมีย เพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เฒ่าแก่เขาก็บ่มาอยู่แล้วปกติเฒ่าแก่มาอาทิตย์ละ2วัน แต่ถ้าเขาบอกผมแบบนี้แล้วถ้าผมไปเขาสิมาจอบผมหรือเปล่าก็บ่ทันรู้ เขาอาจจะมาจอบมาหยังกูคือว่าบ่ให้ไปนู่นนี่นั่นสูคือไปจังซี่นะ ผมก็บ่ทันรู้เลยว่าสิเป็นจังได <laughs> แต่ว่า ก็สิให้เหตุผลกับเพิ่นนั่นล่ะว่าเมียฉันอยู่คนเดียวฉันต้องไปหาเมียฉันจังซั่นจังซี่สิว่าไปฉันก็สิบ่ไปแวะหันแวะนี่ดอกฉันจะไปหาแต่เมียฉันก็สิบอกเพิ่นประมาณนี้ นะครับพี่น้อง ก็จักสิว่าจังไดเพราะว่า มันบ่ได้ปลอดภัยอีหยังเลยตอนนี้ไปไสมาไสก็ถ้าบ่ระวังก็มีสิทธิ์ที่จะติดได้แล้วก็คนในเกาหลีเอง นะ คนเขาก็ขึ้นรถลงเรือหยังต่างๆนี่ มันก็จำเป็นเขาต้องไปจำเป็นต้องไปต้องมาครับพี่น้องบ่ให้เขาไปเขามาสิเฮ็ดจังไดเขาก็คนเฮามันชีวิตต้องดำเนินต่อไป คันสิมามั่วแต่ย่านฆ่าแต่ย่านก็บ่ได้หาเงินหาทองเฮ็ดจังไดล่ะ เงินใช้ทุกวันกินทุกวัน ของใช้ของสอยมันจำเป็นต้องมีจำเป็นต้องทำจำเป็นต้องหาเงินนะพี่น้อง ถ้าสิบอกมีแต่ว่าย่านย่านกลัวกลัวนั่นโอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดหยังจักเที่ย แต่ว่าย่านก็ฮู้จักย่านแต่ว่าบ่แม่นว่าโอ้ยมันเป็นโรคบ่ร้ายแรง บ่ต้องป้องกันอันนี้ก็บ่แม่น เฮาต้องป้องกันถ้าผมบ่ป้องกันผมก็คงจะติดไปแล้วเพราะว่าของเขตนี้คนก็ติดไปเยอะแล้ว นะครับพี่น้องไปผมก็ไปสายตรงเลยผมบ่ได้แวะหน้าแวะหลัง นะสั่งของก็สั่งของมากินนานๆผมจะเข้า โอ้หลายเดือนแล้วเด้ที่บ่ได้เข้าตลาด คลิปที่ผมไปตลาดที่ผมลงให้หมู่เจ้าเบิ่งถ้าผมเข้าตลาดผมก็สิถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งนั่นล่ะ มันก็น่าจะนานแล้ว ช่วงที่โอมิครอนมานี่ผมยังบ่ได้เข้าตลาดเลย นะครับพี่น้องก็มาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเด้อเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆสถานการณ์ในประเทศเกาหลีใต้ตอนนี้สำหรับคนที่ถามมาเยอะแยะมากมายว่าเกาหลีใต้เขาสิเปิดตอนใดบ่รู้อันนี้บอกเลยว่าบ่รู้ นะมีแต่เป็นการคาดการณ์คาดเดากันทั้งนั้นจะเปิดตอนไหนก็คือเปิดตอนนั้นแหละผมก็บ่รู้ณปัจจุบันนี้เขายังบ่ทันได้เปิด ผู้ใดที่ยังบ่ทันเสียเงินอย่าฟ้าวเสียเงิน ใครบ่ทันได้ไปโอนเงินให้เขาไปเฮ็ด วีซ่าท่องเที่ยวอย่าฟ้าวไปเฮ็ด นะผมบ่อยากให้หมู่เจ้าเสียเงินบ่แม่นว่าหมู่เจ้าบ่อยากให้หมู่เจ้ามา บางคนบอกว่าผมย่านคนได้ดีบ่คือยังห้ามผู้นั้นผู้นี้แท้ผมบ่ได้ย่านเจ้าได้ดีดอกผมย่านเจ้าเสียเงิน นะครับนะเอาลองพิจารณากันเอาเองนะหมู่เจ้ามีตั้งแต่ว่าโอ้ยมันเป็นโรคที่มันบ่อันตรายดอกจักน้อยเขาก็เปิดเปิดกันแล้วไปเปิดก็เปิดก็ดีไป แต่ว่าเปิดนี่เขาสิให้เจ้าเข้ามาแบบง่ายๆคือเก่าบ่เจ้าสิซื้อตั๋วมาเลยบ่มีพาสปอร์ตซื้อตั๋วมาแบบเก่าบ่ ตั้งแต่แค่ ETA นี่ว่าสิเปิดมาตั้งแต่ปีกายนี่กระเท่าปานนี้ยังบ่ทันเปิดเลย นะครับพิจารณามีสตังค์แต่ต้องมีสติด้วยบางที่สตังค์เจ้าก็ไปยืมเขามาอีกต่างหากบ่แม่นเงินเจ้าด้วยซ้ำไปเจ้ามีปัญหาเรื่องเงินเจ้าทุกข์เพราะเรื่องเงินเจ้าถึงอยากมาเกาหลีอยากมาหาเงิน แต่มาแล้วแต่จะมานี่จะมาแบบใดให้คิดดีๆนะครับพี่น้องเด้อเห็นบ่ในเฒ่าแก่ผมก็ห้ามกันนะผมอยู่ในประเทศเดียวกันกับเมียแท้ๆยังสิบ่อยากให้ผมไปหาเมียเลย เพราะว่าเขาย่านติดโรคติดภัยมาเด้อครับเด้อวันนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคน ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคน สนองวรรณษากะมีหยังกะสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องอัปเดตให้พี่น้องสถานการณ์ให้พี่น้องฟังเรื่อยๆนะครับเด้อ มื้อนี้สิไปตลาด ไปหาซื้อของจักหน่อยก่อนอุปกรณ์การรับประทานเบิดแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ยหนาว กลับมานั่งอยู่อันน้ำแข็งคักเนี้ยอีพ่ออีแม่ของนี่
มาแต่ตลาดนะครับผม มาแต่ตลาดก็มืด นี่แหละชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีครับพี่น้อง ไปใส่มาใส่หนาหนาวนี่ลำบากแห้ง ทั้งงานหนาว ทั้งขี่รถ นี่แหละย่ำมือขึ้นนี่ เบื้องนู่นนี่ขี่ ไปน้ำทางไงก็อันตราย ต้องมาเส้นทางนี่พี่น้อง ทางเรียบคลองไปนี่ นี่คลองน้ำนี่ คลองน้ำ ไปตลาดยามหนาวนี่ลำบากแห้งเพราะมันมืดไว้ ข้าวเดียวก็มืดแล้วนะครับพี่น้องบ่ขึ้นหน้าฮ้อนเด้หน้าฮ้อนนี่2 ทุ่มยังบ่ทันมืดอยู่นะครับ แต่หน้าหนาวนี่ เลิกงานแล้วต้องเฝ้าไปเลย ถ้าจะไปซื้อของซื้อเนี่ยกินเนื้ออยากในตลาดนะครับ อยู่ในเมืองนี่ในอบตนี่ เมืองช่องน้ำนี่นะครับ นี่ผมก็ขี่รถเหยียบคลองนี่คลองน้ำนี่ คลองน้ำ ทั้งมืดทั้งหนาว ทั้งย่านผีหลอก เนี่ยขี่รถน้ำปลาน้ำนี่มาเนี่ยน้ำข้างทางมานี่ เหลืออยู่ประมาณ2 กิโลค่อยสิฮอดนะครับพี่น้อง โอ้ย